สวัสดีจ้า ยายแล่มมาแล้วจ้า ยายแล่มพาชมสวนเนาะ สวนฝั่งสระนี่แหละ เนี่ย สระน่ะยาวตั้ง 2 ไร่ครึ่ง แค่นี้ฝั่งสระก็ สระน่ะขุดปี 64 จ้ะ ที่นี่ก็จะมาเก็บพริก <laughs> จะให้ดูว่าพริกอะดกดก ที่ทำให้ดูตอนนั้นน่ะ ที่ขุดหลุมเบาๆ แล้วก็เอาปุ๋ยใส่ก็กลบฟางจ้ะ ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยเคมีแล้วก็กลบฟาง จะให้ดูว่าเนี่ย ได้ผลพริกกะดก ประสบความสำเร็จอยู่จ้ะ เนี่ย ส้มโอก็งาม มะม่วง มะกอ อะไรก็งาม วันนี้มาเก็บพริกจ้ะ ก็สั่งพริก เนี่ย พริกงามงาม เนี่ยจ้ะ พริกงามงาม เนี่ยจ้ะ ให้ดูว่ามันงามจริงๆ ทำได้ผลแล้วก็เลยไปทำฝั่งนู่น ที่ทำให้ดูที่ทำใหม่ๆ อ่ะ ถ้าใครติดตามอยู่ก็จะเห็นเนาะ ก็จะรู้ วันนี้เลยมาเก็บพริกเลย ถ่ายลงให้ FC ดูจักหน่อยจ้ะ <laughs> ว่าประสบความสำเร็จทำ ก็ไม่ใช่ว่าสำเร็จ 100% อะ แต่ทำแล้วมันก็ของมันก็งามไง ใส่ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยเคมีของก็งาม อันนี้เป็นพริกขี้นกจ้ะ รอยนกมากิน แล้วมันก็ไปขี้ เนี่ย ฝรั่งก็งาม ฝรั่งงาม แล้วเอาฟางคลุมด้วยจ้ะ เนี่ย ฟางคลุมด้วย มันก็เลยงาม มันชุ่มไง ฟางคลุมกันเนี่ย อีก 2 วันเราถึงค่อยรด เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเก็บพริกไม่ทันค่ะ <laughs> ก็สั่งเย็นมากแล้วเนี่ยจ้ะ เนี่ย นี่ประมาณ 5 โมงจ้ะ เก็บพริก